โรงเรียนบ้านโคกกลางวรนาถประชาสรรค์ ตั้งอยู่หมู่ 14 ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนจำนวน 42 คน ครูและบุคลากรจำนวน 9 คน นางนงลักษณ์ นรธีธาน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติโดยใช้นวัตกรรมโคกกลางโมเดล พัฒนาโรงเรียนจิ๋วให้ได้มาตรฐานผ่านวงจรคุณภาพ PDCA ได้นำพระบรมราโชบายมาเป็นหลักในการพัฒนาผู้เรียนให้สำเร็จไปสู่เป้าหมาย 4 ด้าน ดังนี้ 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง จัดกิจกรรมเข้าแถวหน้าเสาธง เคารพธงชาติ เพื่อปลูกฝังความรักชาติ การสวดมนต์ไหว้พระก่อนเข้าชั้นเรียน กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน นักเรียนตัวแทนอ่านให้เพื่อนฟัง ภาษาอังกฤษวันละคำ ครูอบรมนักเรียน
สะอาดบริเวณที่เรารับผิดชอบ ไหนใครรู้ว่าเรารับผิดชอบจุดไหนยกมือสุดแขน
การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียนเชิงรุก Active Learning ตามหลักสูตรสถานศึกษา และจัดรายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต เพื่อเสริมสร้างและปลูกฝังให้ผู้เรียนคิดแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและส่วนรวม มีความละอายไม่ทนต่อการทุจริต ตลอดจนหลีกเลี่ยงการทุจริตทุกรูปแบบ จัดกิจกรรมค่ายยุวชนคนคุณธรรม ครูพระสอนศีลธรรม จัดทำนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี จัดทำสื่อเทคโนโลยีเพื่อสร้างคนดีให้บ้านเมือง 3. มีงานทำ มีอาชีพ จัดการเรียนรู้ในรายวิชาการงานอาชีพ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติจริง กระตุ้นความสนใจอาชีพในอนาคต โดยพานักเรียนไปเรียนรู้อาชีพในชุมชนจากภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำเส้นสานพลาสติก ตลอดจนพานักเรียนไปทัศนศึกษานอกสถานที่ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรงมากยิ่งขึ้น 4. เป็นพลเมืองที่ดี มีการส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน ในรูปแบบสภานักเรียน ฝึกเป็นผู้นำ ผู้ตาม และเคารพสิทธิของผู้อื่นในการอยู่ร่วมกันในสังคม และมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ กิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และได้นำกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กีฬาและนันทนาการมาพัฒนาผู้เรียน จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันยาเสพติดร่วมกับภาคีเครือข่าย ตลอดจนการเป็นจิตอาสา บริการน้ำดื่มงานฌาปนกิจศพ ร่วมงานประเพณีของท้องถิ่น และร่วมงานวันสำคัญทางศาสนา ผลสำเร็จในการดำเนินงาน เป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2566 ได้รับตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัย ได้รับคัดเลือกเข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย จากสพฐ.ระดับประถมศึกษา รุ่นที่ 2 ผู้บริหารได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ ครูดีไม่มีอบายมุข รุ่นที่ 12 รุ่นติดตามความเพียร จากเครือข่ายองค์กรงดเหล้า ปี 2566 และได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ระดับดี จากสพฐ.ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ ทักษะ ตามสมรรถนะทางวิชาชีพ นักเรียนเป็นผู้มีความรู้ คุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21